พี่น้องจ้าทักทายจากบ้านมาดามแจ๋วเด้อมื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาเยี่ยมบ้านหมู่พี่น้องเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบักกีวีเด้อพี่น้องเด้อนี่พุ่มบักกีวีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นบ้านเพิ่นพี่น้องจ้าเป็นตาอยู่ค่ะ มีบริเวณหัวสวนค่ะ หัวสวนกว้างข้างหลังไปอีกบักหลายนี่ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาอยู่ค่ะ เอ้านำมาเบิ่งสวนบักกีวีเพิ่นพี่น้อง พี่น้องจ้าต้นกีวีเด้อนี่เป็นพุ่มกีวีผู้ใดหูจักแน่นอ
คนไทยรู้จักอยู่
คนไทยรู้จักอยู่
อืม
น้องต้นกีวีเด้อนี่เด้อมาดามแจ๋วมาถ่ายอยู่สวนหมู่เนาะอยู่ฝั่งฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้อกีวีหลายหลายพี่น้อง อันนี้เป็นใบเพิ่นค่ะพุ่มเพิ่นเด้อนี่แนมข้างนอกอาจสิบ่ค่อยเห็นพี่น้องแต่ว่าเขามองเข้าไปข้างในๆเนาะเข้าไปใต้พุ่มเพิ่นพี่น้องเบิ่งโอ้ยหลายค่ะค่ะดูค่ะสุกหรือยังพี่ลุงดูหน่อยสิ
ยังเลยใช่ไหม
บีบให้หนูกินหน่อยสิ
เขาบอกว่าโนวัมเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ เดือน
โอ้ยังแข็งปักอยู่เลย
ยังแข็งเหรอ
เออโนวัม
เออ เดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องสิสุกนี่เห็นบ่ค่ะ เต็มค่ะพี่น้องเบิ่ง
ธรรมดาแล้วเขาต้องทำเพิงขึ้นอย่างนี้
นี่เครือมันเนาะ เออ
เราเข้าข้างใต้จะเห็น
เออใช่เนาะ
เหมือนร้านจีนอ่ะ
ใช่ใช่
เออแต่นี่พี่แกจะตัดทิ้ง
โอ้ยดูดกดกมากเลย เดี๋ยวมาส่องดู โอ้ยนู่นพี่ลุงเต็มเลย
เออพี่บอกอย่าตัดทิ้งเลยเสียดาย
เออนอกกว่าจะปลูกใหญ่โตพี่น้อง
เออพ่อแม่ปลูกมากว่าจะได้กิน
เออ โอ้ยเครือมันเยอะแยะเลยค่อยเข้าไปข้างล่างมันแนมบ่ค่อยเห็นพี่น้องแต่ว่ามันดกแฮงอีหลีเข้าไปข้างในก็เห็นอยู่ค่ะ
อีกหน่อยถ้าพี่ไม่อยู่นะ
แต่ว่ามันติดเครือใหม่เนาะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งสวนเพิ่นเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องอ่อนซ้อนนี่ว่าสิมาเก็บบักกีวีได้นี่บ่ทันสุกซ้ำยังดกเลย
อืม ข้างในนี่เป็นพุ่มเลยเต็มเลยเนี่ย
ไหนดูสิ นี่พี่น้องกีวีดกๆเด้อค่ะนู่นเบิ่งเข้าไปข้างใน นี่ยังดกเลยแหมโอ้เยอะแยะเลยค่ะอ่อนซ่อนเนาะใส่ไปเบิ่งสวนไปเบิ่งฝั่งนี้ดูมื้อนี้มาดามแจ๋วพาพี่น้องมาเยี่ยมบ้านเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเที่ยวบ้านเพิ่นอันนี้เป็นบ้านเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเก็บของสะสมไว้หลายหลายพี่น้องนี่ค่ะ เป็นกาบเนาะค่ะ สมัยเก่าสมัยแก่เนาะอันนี้ก็เขาเอิ้นว่า pièce antiquité เนาะภาษาฝรั่งเศสก็คือของเก่านั่นพี่น้อง สมัยโอ้ mille neuf cent เท่าใดบุโอ้ข่อยก็เว้าผิดเว้าถูกสิเว้าให้ฟังพี่น้องเอาถ่ายให้เบิ่งก่อนแล้วก็จั่งไปถามความรู้เพิ่นทีหลังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นไวน์เนาะเป็นกาบสมัยเก่าของคนฝรั่งเศสเด้อพี่น้องตะกร้าเพิ่นเฮ็ดเองเบิ่งเขาเจ้าจักสานเองนี่ก็เป็นตะกร้าพี่น้องเห็นบ่คะ นี่ไวน์เก่าเด้อพี่น้องที่เขาเจ้าผลิตเอง 1980 1900 อัน 1984 ปีนี้เฮา 2003 เนาะพี่น้องเบิ่งว่าเก่าแก่ขนาดใดเนาะค่ะเนาะ อันมีแต่ฝุ่นเด้อพี่น้องกาบเขาเจ้าก็สิเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นของเก่าของแก่เลยเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ พามาเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งเบิ่ง นี่ เขาเจ้าก็ดองคนสมัยเก่าดองไว้ใน ดองของกินไว้พี่น้องเบิ่ง ค่ะ นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นห้องใต้ดินห้องเก็บของเนาะพี่น้องส่วนมากเขาเจ้าก็สิมีพวกอันแก้วขวดโหลค่ะ อันนี้ก็เป็นไวน์เนาะ ไวน์เก่าไวน์แก่พี่น้องเบิ่งตู้ไวน์เขาเจ้าเนาะค่ะ กินไปกะหลายขายไปกะหลายเนาะค่ะ บ้านเพิ่นเฮ็ดเป็นพวกเก็บของเก่าขายของเก่าค่ะ พี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นตะกร้าอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ ของเก่าของแก่หลายพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งพี่น้องตะกร้าเก็บเห็ดกะหลายบ้านเพิ่นพี่น้องเบิ่งสวยๆก็เยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นตะกร้าเก็บเห็ด มาดามแจ๋วก็มาซื้ออยู่นี่ล่ะพี่น้องตะกร้าเก็บเห็ดมาดามแจ๋วเนาะหลายค่ะหอยเต็มบ้านหนึ่งเด้ออันนี้เป็นส่วนหนึ่งพี่น้องนี่ก็เป็นของเก่าพี่น้องที่เพิ่นเอามาขายเนาะเขาเอิ้นว่า vide-grenier เนาะค่ะของที่เก็บสะสมไว้เพิ่นก็เอามาตั้งขายเนาะเป็นของเก่าพี่น้อง คนก็สะสม คนก็เอามาขาย พวกที่นักสะสมก็มาซื้อพี่น้องเป็นของเก่าทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อ ตู้เตียงเขาเจ้าพ่อเพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ ก็หลายค่ะพี่น้องมีแต่ของเก่าแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่พี่น้องของเก่าของแก่ ของขายหลายคักมื้อนี้ นี่ค่ะ ของเป็นของสะสมเด้อพี่น้องเด้อ นี่แผ่นดิสเก่าๆก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะขวดโหลเจกงเจกันพี่น้องจ้า เยอะแยะเลย เห็นบ่ค่ะ รูปภาพกับสมัยเก่าสมัยก่อนนี่หลายกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อตอนที่คนมาซื้อมาดามแจ๋วก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ค่ะ หนังสือพิมพ์เก่าๆก็มีถ้วยโหลโอชามเก่าๆพี่น้อง หลายคักเนาะ อันนี้เป็น ไอ้เก้าอี้นั่งกินข้าวของเด็กน้อยสมัยเก่าพี่น้องผลิตโดยไม้ก็มีพี่น้องจ้าเบิ่ง ค่ะ หนังสือพิมพ์เก่าหม้อเก่าของเก่าๆพี่น้อง นี่ค่ะ ตาโบกก็เก่าๆสวยๆ ผาดบาปเนาะค่ะ ภาพเขียนบอกผิดบอกถือข่อย นี่ค่ะพี่น้องของใส่สมัยเก่าคนโบราณ ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมบ้านเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกตู้โชว์หนึ่งเนาะพี่น้องที่เพิ่นเอามาโชว์ไว้สำหรับคนที่มาซื้อมาชมบ้านชมช่องเพิ่นเนาะเป็นร้านขายของเก่าประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาแล้วแล้วเฮาก็ย่างจนเมื่อยชมข้าวชมของแล้วก็มากินข้าวกันบัดตานี้พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงด้วยอาหารฝรั่งเนาะมื้อนี้ เอากะลาบปากข่อยคือเก่าพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า แล้วก็สิไปย่างเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศของประเทศฝรั่งเศสค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆโบสถ์เนาะพี่น้อง พามาเบิ่งมาเที่ยวกันกับมาดามแจ๋วมื้อนี้พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้มาดามแจ๋วก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมันสิยาวไปหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วกันพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ